รออันนั้นจัดสรรรออันนี้จัดสรรคนประมาท คนประมาทถ้าเราจะตายล่ะ เราจะรอเวลานั้นไหม ถูกไหม ทำยังไงอ่ะเราจะตายอย่างสงบถูกไหม ทำยังไงเราจะตายอย่างไม่ทุกข์แล้วแล้วถ้าไม่เคยฝึกไว้เราจะทำได้ไหม เงินร้อยล้านช่วยได้ไหม คนที่เรารักที่สุดช่วยได้ไหม กลับเป็นเครื่องข้องอีกต่างหาก ถูกไหม เนี่ยเราจัดเรียงลำดับชีวิตเราผิด เราให้ความสำคัญอย่างอื่นมากกว่าการเรียนรู้วิชาชีวิตของเรา เราเรียนรู้วิชาทางโลกให้ความสำคัญทางโลกเป็นอันดับหนึ่ง แต่ทางโลกยิ่งเรียนเท่าไหร่ จบด็อกเตอร์กี่ใบปริญญาโทกี่ใบ แก้ทุกข์ได้ไหมลูก ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ใช้สติปัญญาทางโลกในการแก้ทุกข์ มันต้องเป็นสติปัญญาทางธรรม ถูกไหม ในการเรียนรู้ทางโลกใช้สติปัญญาในการแก้ทุกข์คือการคิด คิดบวก คิดในแง่ดี มันเหมือนจะแก้ได้ถูกไหมแต่มันหินทับหญ้านะลูก เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกเพราะมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ มันไปแก้ที่ปลายเหตุ เอาคิดแก้คิดก็ได้คิด ถูกไหม เอาภพแก้ภพก็ได้ภพ ถูกไหมล่ะ มันต้องรู้ว่า คิด ขึ้นมาแล้วไม่มีใครเป็นเจ้าของมันนั่นแหละแก้ทุกข์และแก้ภพได้ ในขณะปัจจุบัน